สวัสดีครับวันนี้เคยมีหลาย ๆ ท่านนะครับถามผมมาว่า จานเฮ้ยจาน มีโปรแกรมไหนไหมที่พูดแล้วพิมพ์ได้ ผมในคอมผมขี้เกียจมากเลยนะครับ ซึ่ง มีนะครับมี ในมือถืออ่ะมันมีไอ พูดแล้วพิมพ์อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ในคอมมีหรือเปล่านะครับมีคนถามนะ คือว่าสาระเร็ว let's go ผมจะมาให้สาระความรู้ภายใน 5 นาทีนะครับ ซึ่งมันจะทันไม่ทันยังไงไม่รู้นะแล้วแต่เลยนะครับเมื่อพร้อมกันแล้ว let's go โอเคครับมีหลายคนหลายท่านถามผมมานะครับซึ่ง ว่าในมือถือมันมีอยู่แล้วที่พูดแล้วพิมพ์ครับแต่ในคอมมันไม่มี มันมีเหมือนกันครับมีเหมือนกัน Microsoft ก็เคยทำมาแต่ว่าต้องเป็นออนไลน์เท่านั้นนะครับถ้าเป็น Office ไอ้2018 2010 อะไรพวกนี้ไม่ได้ครับพูดแล้วพิมพ์ไม่ได้นะครับมันจะมีฟังก์ชันเสริมขึ้นมาเนาะอันนั้นเราจะไปพูดทีหลังแล้วกันนะครับในสาระเร็ว Let's go ตอนอื่นนะครับตอนนี้มาดูกันตัวนี้เจ๋งมากๆเพราะว่าไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรเลยนะครับแค่คุณมี Windows 11 เท่านั้นแค่นั้นเองคุณมี Windows 11 แค่นั้นจบเลยครับจบเลยนะครับ Windows 11 เท่านั้นจบเลยคุณใช้ได้ทุกโปรแกรม ผมจะบอกว่าใน Facebook Line อะไรได้หมดครับทุกอย่าง YouTube อะไรได้หมดเลยพูดแล้วพิมพ์นะครับ ขอให้มีแค่ตัวเดียวคือขอให้มี Windows 11 นะครับอันนี้โปรโมทหรือเปล่าวะ <laughs> โอเคครับเราไปดูกันว่ามันทำยังไง ก่อนอื่นนะครับนี่ Windows 11 หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับไอคอนอะไรมาย้ายมาอยู่ตรงกลางนะครับมาลองโปรแกรมแรกเลยดีกว่านะครับลองโปรแกรม Google Chrome ที่ใช้กันอยู่ประจำนั่นแหละครับนี่ครับ Google Chrome ที่ใช้กันอยู่ประจำเลยนะครับแล้วก็อยากจะพิมพ์อะไรนะครับให้กด ตัว เหมือนรูป Windows ครับสี่เหลี่ยมเหมือนรูป Windows ที่หน้าจอสิ ที่แป้นพิมพ์ครับมีทุกแป้นพิมพ์ครับไม่ต้องห่วงว่าแป้นไหนจะไม่มีแต่แป้นน้อยๆอาจจะไม่มีนะครับแต่ก็มีแหละมีทุกแป้นพิมพ์นะผมไปลองดูตั้งแต่ผม คุกคีกับคอมมาก็มีทุกแป้นนะครับ กดที่ตัว Windows ค้างไว้แล้วกดที่ตัว H โอเค กด Windows และตัว H นะครับWindows และตัว H Windows แล้วก็ตัว H จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่เลย มันจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับหน้าต่างนี้นะครับ มีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดตัว ถ้าเราจะพิมพ์นะครับให้เรากดตัว นี้นะครับ สังเกตดูง่ายๆครับถ้าข้างจอเราเป็นภาษาไทย มันจะพิมพ์ภาษาไทยให้เราแต่ถ้า ข้างจอเป็นภาษาอังกฤษมันจะพิมพ์อังกฤษให้เรานะครับผมลองเปลี่ยนดูนะครับเป็นภาษาอังกฤษบ้างเนาะ Hey you เห็นไหมครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนถ้าจะให้เป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าจะให้เป็นภาษาไทยให้เรา เปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ เปลี่ยนภาษาก่อนให้เป็นไทยก่อน แล้วก็กด Windows H เพื่อเปลี่ยนเป็นภาษาไทยครับ เห็นไหมครับ มันจะพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับ โอเค ใช้ได้แต่ Google Chrome หรือเปล่า อย่างนี้ก็กระจอกสิ ไม่ใช่ครับผม เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดู เอา Microsoft Word ขึ้นมาเลยครับ Microsoft Word ขึ้นมาเลย พิมพ์ว่าอะไรเนี่ย พิมพ์ว่า ประเทศไทย มีอยู่2ฤดู มีฤดูร้อนมาก กับฤดูร้อนโคตรๆ เห็นไหมครับ ใช้ได้หลายโปรแกรม ใช้ได้ทุกโปรแกรมเลย ขอให้เรามีไมโครโฟน หรือโน้ตบุ๊กมีไมค์อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้า เครื่อง PC ไม่มีไมค์ให้เราไปซื้อไมค์อย่างนี้นะครับ แค่ประมาณราคา100 กว่าบาทนะครับ
คอมเป็นอะไรวะเนี่ย เอ้าแม่งเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอ้าโทษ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 ทีครับโทษทีครับ เฮ้ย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 จ้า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 ไปดิจ้าไปดิจ้าไปดิ
หรือถ้าอยากดีหน่อยก็2 3 300-400ครับ แค่นั้นเองนะครับ เอามาเสียบที่ช่องสีชมพู นะครับ จากนั้นก็ใช้งานได้ตามปกติครับ เป็นไงครับ ยากไหมครับ ไม่ยากครับ เนี่ยมันใช้ได้ทุกโปรแกรมเลยครับ ส่วนการตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับของมันนะครับ มีอยู่2อย่างนะครับ คือเดี๋ยวผมจะลากมาก่อนนะแป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ส่วนการตั้งค่ามันนะครับ หรือฟันเฟืองนี่นะครับ setting เนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่2อย่าง คือถ้าติ๊กตรงนี้นะครับ ตรงนี้ข้างบนนี้ มันจะเป็นการที่เราไปคลิก เอา cursor ไปคลิกที่ไหนก็ช่าง มันจะ พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งาน ส่วนข้างล่างนี้จะเว้นวรรคนะครับ เว้นวรรคอัตโนมัตินะครับ ให้ เวลาเราพูดไปมันจะเว้นวรรคอัตโนมัตินั่นเองนะครับ โอเคครับ ฝากไว้นะครับ โอ้โห ทริคง่ายๆ เล็กๆ น้อยๆนะครับ ซึ่งอาจจะมีความรู้ไม่มาก ก็ ไม่ได้เลย <laughs> นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สาระเร็ว let's go นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้ลาไปก่อนนะครับ EP หน้าจะมามีสาระเรื่องคอมเรื่องไหนนะครับ ก็ลองติดตามกด Subscribe ดูนะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้าผมจะมาอัดใหม่อาทิตย์นี้ เฮ้ย EP นี้ลาไปก่อนครับ ทุกคนโชคดีครับ คิดถึงทุกคนมากๆครับ แต่ไม่ได้อัดสักที ตอนนี้ได้อัดแล้วสบายใจแล้ว โอเค ผมจะมาเจอทุกคน ประมาณอาทิตย์ละครั้งแล้วกันนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับใน EP หน้าครับ EP นี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
YouTube แล้วค้นหาว่า KutshumotoStudio แล้วก็กดติดตามตรงนี้ กดกระดิ่งด้วย ขอบคุณครับ
บางทีอ่ะที่เราพิมพ์ตัวเลขไปอ่ะ อย่างเช่น 2565 อย่างเงี้ย มันไม่เป็นตัวเลขให้นะครับ มันเป็นตัวเขียน ตัวเขียนเป็น 2565 เอง มันไม่ได้เป็นตัวเลขให้นะครับ บางครั้งบางทีเราก็ต้องมาปรับใช้ เองนะครับ